โอเค
เออ หงแดง
ลิเวอร์พูลเองก็จะลงแข่งคืนนี้เหมือนกันนะคะเอามาดูคล็อปป์พูดว่าอะไรบ้างนะสำหรับเกมคืนนี้นะคะ
ครับ อือฮึ
อ๋อพอหลังจากที่ตอนนี้โดนอาร์เซนอลแซงขึ้นไปเป็นจ่าฝูงแล้วใช่ไหมคะ
ที่สองแล้วนะเออ ใช่
คือคล็อปป์เขาก็เหมือนลดความกดดันให้กับทีมตัวเองละอ่ะมีการกายบริหารแล้วหนึ่งนะคะตรงนี้
เมื่อยเมื่อย <laughs> เมื่อย
<laughs> อันนี้คือ warm up ก่อนจะเจอเชลซีใช่ไหม
ใช่ครับผม
อ่ะพูดถึงคล็อปป์ก่อนละกัน คือคล็อปป์บอกว่าใครจะมองว่าลิเวอร์พูลเป็นทีมทีมเต็งแชมป์อะไรก็แล้วแต่เขาไม่อยากจะไปโฟกัสตรงนั้นเลย
อ่า อืม
คือสุดท้ายแล้วอะค่ะ ทุกคนก็มองแค่ว่าไปทีละนัดดีกว่า ในเมื่อเกมนี้เดี๋ยวคืนนี้เนี่ยเขายังจะต้องมีแมตช์ลงเล่นอยู่เนาะจะเจอกับเชฟฟิลด์ใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าใครจะมาบอกว่าเนี่ยคือทีมเต็งแชมป์ถ้าเขาแบกรับสิ่งนั้นกลับมา
ใช่เชฟยู
ถ้ารับจบครบทุกอย่างเนี่ยมันกลายเป็นว่าจะไปกดดันตัวเองเกินไป
อืม
แล้วก็ขุมกำลังนะตอนนี้ถึงแม้ว่าจะดันดาวรุ่งขึ้นมามีพวกอ่ะอย่างคอนเนอร์แบรดลีย์ที่เด่นๆ ใช่ไหมคะ
ใช่
แต่การที่เขายังไม่ได้ full team แต่ว่าทุกคนรวมใจกันมาได้ขนาดนี้ถือว่าสุดยอดมากๆแล้ว
เกินโบนัสมากแล้วเอาตามตรงนะ
มันจริงๆ อันเนี้ยมันเหมือนใจนำกายแล้วสำหรับลิเวอร์พูลตอนเนี้ยเพราะทุกคนก็คือ
ถูก
play for boss อะ
ฉันไม่ง่วง ฉันไม่เหนื่อย
อะไรก็ได้อะใส่สุดไม่สนอะไรแล้วตอนเนี้ยเพราะว่าไม่งั้นจะทำยังไงอะโอกาสในการฉลองแชมป์อย่างชื่นมื่นกับเยอร์เกนคล็อปรวมถึงคุณนิหนาของเราเนี่ยนะคะที่เตรียมจะไปแห่ขบวนพาเหรดตอน
เออ ไปอีกแล้วเหรอ
<laughs> ไปไว้ไปไหมเดี๋ยวรออาทิตย์หน้าเขามาพูดเองดีกว่าเออ
ไปแล้วเหรอ อื ม
เนี่ยคือเรื่องของความกดดันกับจิตวิทยาเนาะในฐานะการเป็นผู้นำ
อืม
สำคัญมากๆโดยเฉพาะในช่วงโค้งสุดท้ายของการลุ้นแชมป์แบบนี้นะคะ
ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยคือเรื่องวุ่นวายนอกสนามใครจะพูดยังไงใครจะว่ายังไงก็ปล่อยให้มันเป็นเรื่องนอกสนามดีกว่าเขาขอโฟกัสกับการซ้อมเอาจริงๆนะคล็อปอาจจะไม่ได้พูดแต่ว่า
อืม
<laughs> แค่เช็คว่าใครฟิตแค่เช็คว่าใครหายเจ็บกลับมา
อืม ก็ ก็หมดเวลาแล้ว <laughs> จริง
หมดเวลาแล้ว <laughs>
เออ
อืม
อ่ะ คืนนี้หงแดงนะครับ ก็ต้องพยายามเก็บสามคะแนนเพื่อกลับไปเป็นจ่าฝูง
ค่ะ
เจออาร์เซนอลแซง
ใช่คือก็มีคนถามคล็อปด้วยว่าอ่ะแล้วอย่างนี้เขาจะต้องมาลุ้นให้อาร์เซนอลกับแมนซิตี้สะดุดหรือเปล่าเลยเขาบอกว่ามันไม่ได้มันเป็นสิ่งที่ out of control อะอยู่เหนือการควบคุมของเขา เขาจะไปหวังพึ่งคนอื่นทำไม ในเมื่อทุกสิ่งอย่างเขาสามารถทำได้ด้วยตัวเอง
อืม
คือก็พาทีมชนะเก็บแต้มให้ได้มากที่สุด แล้วเดี๋ยวก็จะเห็นกันเองว่าจบฤดูกาลแล้วจะจบที่ตรงไหน
อืม ครับ
อืม
แหม วันนี้ข้อความนอกเหนือจากฟุตบอลนะ มีคนบอกว่าอยากให้เอาละครสี่แผ่นดิน มีเกมโชว์ลงมาลงอีกนะโอ้
ว้าว
เป็นข้อความที่
Variety ใช่ไหมคะเออ
น่าเหลือเชื่ออ่า และที่เราเห็นบอกว่า เออ เกม ตำนานใช่ไหม
ค่ะ
ฟาบิโอ ออเรลิโอ ที่มีอาการบาดเจ็บอ่ะ
อือหือ
สุดท้ายซี่โครงหักเลยเหรอ ใช่ไหม
โอ้ยังไม่ได้เช็ครายละเอียดเหมือนกัน
เนี่ยเห็นเขาบอกว่ามีอาการซี่โครงหัก
อ๋อใช่ใช่ใช่
ปอดเสียหายเลยนะ
ถูกต้องค่ะ โอ้โหจากเกมตำนานเนาะที่เป็นแมตช์ที่เราถ่ายด้วยถูกไหมคะนัดนั้นเนาะคะก็ฟาบิโอ
ใช่ ใช่ครับ
ออเรลิโอนะได้รับการเปิดเผยแล้วว่าซี่โครงหักปอดเสียหาย
โอ้โหเจอ
ถ้าซี่โครงหักปอดเสียหายคือน่าจะแทงแหละเนาะคิดว่านะคือเหมือนแบบว่ากระดูกมันก็ไปจิ้มปอดเอาซะโอ้โห
แรงมากอะลูกเนี้ย อืม
ส่งกำลังใจกันนะคะ เพราะว่าจริงๆแมตช์นั้นเนี่ยก็ถูกหามส่งโรงพยาบาลไปเรียบร้อยแล้วเนาะ
ครับ
ตั้งแต่คืนนั้นเลย อันนี้ก็เป็น after match เนาะที่ตามมาสำหรับข่าวนะคะ
ใช่ฮะ อืม
อืม
ซี่โครงต้องใช้เวลารักษา
รอดูกันค่ะว่าหลังจากนี้จะต้องใช้เวลารักษานานแค่ไหนนะคะเพราะว่า
ครับ
จากการรายงานนะนี้บอกว่าผู้เชี่ยวชาญดูฟิล์มเอ็กซเรย์แล้วทุกอย่างไม่มีปัญหาถือว่าปอดเนี่ยยังโอเค
อืม
เรียบร้อยดีแต่ว่าพอซี่โครงหักปุ๊บก็จะต้องใช้เวลารอจนกว่ากระดูกจะสมาน
อืม
อืม